สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับผม งวดที่แล้วแอดมินไม่ได้ลงให้นะครับผม แอดมินติดธุระนะครับผม ก็ตามมันตามต่องวดนี้เลยนะครับผม สำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับผม แอดมินก็ให้เด่นไปที่หนึ่งนะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับผม เด่นหนึ่งวิ่งห้ากับศูนย์นะครับผม สำหรับเด่นหนึ่งนะครับผม แอดมินก็เจาะให้ไปที่หนึ่งสองนะครับผม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด และก็หนึ่งเก้านะครับผม สำหรับตัววิ่งนะครับผมวิ่งห้านะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ห้าศูนย์นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าหก และก็ห้าแปดนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ศูนย์หนึ่งนะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สี่ และก็ศูนย์แปดนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่หนึ่งหนึ่งนะครับผม ห้าห้า และก็ศูนย์ศูนย์นะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่แปดห้าศูนย์นะครับผม ห้าศูนย์หนึ่ง สามหนึ่งเก้า และก็เก้าศูนย์แปดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ไว้พิจารณานะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ